เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาชมกันต่อนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะแบ่งเวลานะครับเพื่อที่เราจะไปถ่ายทอดสดในคู่ชิงชนะเลิศในรุ่น U9 นะครับคู่นี้เป็นการพบกันนะครับระหว่างหัวหาด FC ครับกับทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ต้องบอกนะครับว่าทุ่งโฮ้งสู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นแล้วนะครับก็เพราะว่า2นัดที่ผ่านมายังไม่มีคะแนนนะครับก็ ตกรอบไปที่แน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับในขณะที่หัวหาด FC ครับถ้าเกิดว่า ชนะนัดนี้ก็ต้องไปดูประตูได้เสียกับทางด้านของท่าข้ามแพร่นะครับเพราะว่า Head to Head นี่เสมอกันอยู่แล้วครับก็ต้องไปดูประตูได้เสียนะครับ ตอนนี้นี่ หัวหาดนี่ ดูคะแนนแล้วนี่หัวหาดนี่เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับมี4คะแนนนะครับส่วนทีดีนี่3คะแนนนี่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ ก็เข้ารอบเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าจะเข้ารอบด้วยอันดับ2หรืออันดับ1นะฮะ เดี๋ยวติดตามกันนะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับว่าเราอาจจะ ดูไม่ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแบ่งเวลาไปดูคู่ชิงชนะเลิศนะครับในรุ่น U9 นะครับอ้าว โก เอาแล้วได้โชว์แล้วครับทุ่งโฮ้งโอ้โห อย่างน้อยก็มีที่เด็ดให้ดูแล้วครับทุ่งโฮ้งครับ 1-0 อย่างน้อยได้ออกทีเด็ดแล้วครับ เอาไปต่อครับ ต่อบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับว่า เราจะ ดูคู่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่ชิง U9 มาเราจะตัดถ่ายทอดสดทันทีนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะให้ดูคู่ชิง U9 นะครับซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้า เอาละครับไปชมกันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลานะฮะถ้าเกิดเวลาได้ดีเราอาจจะได้ดูนะฮะเราอาจจะได้ดูจนจบครับผู้ดีครับแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่า ในเรื่องของเวลา U9 คู่ชิงนะฮะ เพราะว่าคู่นี้อย่างที่บอกครับก็ แทบจะเรียกว่า ไม่มีผลต่อการเข้ารอบตกรอบอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ โอ้ยผ่านไปครับ เอาละครับไปต่อครับ ไปแล้วครับ เอา นี่ครับทุ่งโฮงครับถึงแม้จะตกรอบครับแต่สู้เต็มที่ครับเรียกว่า สู้จนถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับ เอาละครับทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เอาละครับทุ่มบอลต่อครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หัวหาดครับจากอุตรดิตถ์ครับ ก็เรียกว่า นี่ครับ ก็ทางไปอุตรดิตถ์พอดีเลยโอ้ยไปพัดด้านหลังครับฟาว เอาละครับไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ ออกครับ ทุ่มผิด เอาละครับไปต่อเอาวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วยิง เอาละครับกู ตีเสมอเป็น1-1นะครับโดยน้องฟุกหมายเลข28ชื่อฟุกแต่ไม่ฟุกครับช็อตนี้ฝีมือเลยครับนี่ครับออกหลัง ตอนนี้นี่คู่ชิง FA นี่อยู่ในช่วงครึ่งหลังนะครับส่วนคู่นี้ก็ครึ่งแรกนะครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะติดนะแล้วก็ข้างไปครับ ภูมิบอลครับน้องย่า ไปที่ฟุกโดนเบียดโดยน้ำวุ้นโอ้โห นี่ครับน้ำวุ้นครับ ทั้งสองทีมนี่เป็นทีมที่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับทั้งทุ่งโฮงแล้วก็ หัวหาดครับ เอาเปลี่ยนตัวครับ เตะขึ้นมาครับ ออก เอาทุ่มบอลมาครับ เอาเตะเข้าไปครับ จับบอลได้ ไปแล้วครับไปแล้วตอนนี้ติดนะครับ เอาเข้าบ้านครับ โอ้โหนี่ครับ อ้าวฟาวครับอ้าวฟาวยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่เอาอีกสนามหนึ่งครับลืมครับลืม เตะทิ้งไปครับตะมุน อย่างที่บอกนะครับว่าคู่นี้นี่ แทบไม่มีผลต่อการลุ้นเข้ารอบตกรอบนะครับหัวหาด FC ที่เข้ารอบแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าดูครับว่า จะเข้ารอบด้วยอันดับ1หรืออันดับ2ของสายครับ แต่เข้าไปครับช็อตนี้ เอาละครับไปต่อครับ โมงเข้าไปครับ หวดไปทีหนึ่ง เคลียร์ออกไปครับอ้าวยังไม่ออกนะครับช็อตนี้ครับไปต่อครับ เตะไปทีหนึ่งครับน้ำบุญ เตะไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ออก เอาเปลี่ยนตัวนะครับ เอาน้องเฟิร์นลงมาครับ หัวหาดนะครับ เตะขึ้นมา นี่ครับ เอาหลมกันไปทั้งคู่ครับแต่ไม่โดนนะครับจังหวะนี้ครับ เป็นจังหวะเสียหลักครับ เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ปั๊มบอลกันทีหนึ่งเอาทุ่งโฮ้งยังไงล็อกยิงไปจังหวะนี้ติดเซฟครับ รับบอลไว้ได้ เอาเคลียร์ออกไปนะ ต้องแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่า สำหรับคู่นี้นี่เราจะได้ดูกันเพียงครึ่งแรกนะครับ และก็เดี๋ยวหลังจากนี้นี่เราจะตัดไปที่อีกสนามหนึ่งครับเพื่อจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรุ่น U9 นะครับซึ่งจะเป็นการพบกันนะครับระหว่าง ศรีกฤชัยอะคาเดมี่กับ TD Academy นะครับ เดี๋ยวคู่นี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับเราจะแจ้งให้ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆคือหัวหาด FC นี้เข้ารอบไปแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเข้ารอบด้วยอันดับ1หรืออันดับ2ของสายนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เรียกว่าหัวหาด FC ที่เข้ารอบรองแน่นอนนะครับหัวหาดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบตามนี้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับเราต้องแบ่งเวลาไปถ่ายทอดสดคู่ชิง U9 นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับชมกันต่อครับเตะขึ้นมาโอ้โห ปัดเซฟไว้ได้ครับ โมงครับแล้วก็โอ้โห โอ้โหเอาแล้วครับ เป็นหมายเลข3น้องข้าวปั้นนะครับ โอ้ยเฮ้ยแม่มัวแต่จะแอกกล้องนะระวังครับโอ้โห เอาแล้วครับเกือบทีเผลอครับโอ้โห 2-1 ครับ ก็ถือว่าโดยรวมก็สู้ได้ดีครับสำหรับทุ่งโฮ้งครับ เอาไปต่อครับ ไปแล้วยิงไปโอ้โหผ่านไปครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาทุ่มบอลมาครับ นี่ครับออกข้างไปนะครับ ออกหลังนะ เป็นเตะมุมนะครับ ไปแล้ว นี่ครับ ทำอย่างไรครับไปแล้วครับตอนนี้จับบอลครับ น้องเฟิร์น เตะเข้าไป นี่ครับ ทุ่งโฮ้งครับ ปั๊มบอลกันทีหนึ่ง ออกข้างครับ อย่าพิธีนะครับบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าเราจะดูที่สนามนี้เพียงครึ่งแรกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นี่เราจะไปที่อีกสนามหนึ่งนะครับกับคู่ชิงชนะเลิศรุ่น U9 นะฮะที่ถือว่าน่าจะเป็นถูกคู่แน่นอนนะครับซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างสิงห์ชัยอะคาเดมี่กับ TD Academy นะครับใครจะคว้าแชมป์ติดตามมาได้นะครับก็เดี๋ยวจบ ครึ่งแรกของสนามนี้นะครับเราจะตัดไปที่อีกสนามหนึ่งทันทีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งโฮ้งหรือว่าหัวหาด FC นะ ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันนะครับเราจะอัปเดตให้ทราบนะครับ ผลการแข่งขันเราจะอัปเดตให้ทราบนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับคู่นี้ไม่มีความหมายแล้วนะครับ คือหัวหาดเข้ารอบแน่นอนนะครับเป็นอันดับ2หรืออันดับ1นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนี่ในสนามนี้ก็น่าจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะฮะเดี๋ยวกลับมาอีกทีก็น่าจะเป็นรอบรองเลยนะครับ อ้าวฟาวครับ โอ้โหเพิ่งจะมาแดดออกตอนนี้นะฮะ เพิ่งจะมาแดดออกตอนนี้ครับ อ่ะว่ากันต่อครับเตะฟรีคิกครับ น้องเข้าปั้น เตะโอ้โห ไปเลยครับไปอุตรดิตถ์เลย โอ้สวัสดีพี่เอ PKP ด้วยนะครับทักมาทักทายทางหน้าจอแล้วนะครับสวัสดีด้วยครับ นะครับอย่าลืมครับทีเดียวจบครบเรื่องเสื้อครับ PKP Sport นะครับวันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักครับในการแข่งขันวันนี้ครับ กับรายการที่มีชื่อว่า WIANG-KOSAI WARRIOR X PKP Sport ครับซีซั่น2นะครับ ต้องขอบคุณ PKP Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะครับไปสั่งทำเสื้อกันได้ครับที่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่นะครับ PKP Sport นะครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อ เอาละครับไปกันต่อครับเตะขึ้นมาครับ ออกข้างไปนะครับ เอาไปต่อครับ เอา นี่ครับไปต่อครับ หัวหาดครับ หมด เวลาครับผมเอาสนามไหนสนามนู้นหรือสนามนี้ นะครับสนามนู้นครับโอ้โหสนามนู้นครับหมดเวลาครับ เอาละครับ สนามนี้ยังไม่หมดเวลานะครับยังไม่หมดเวลาครับไปต่อครับ เอายังไงดีเอาเลยโยโอ้โห ออกมาสกัดบอลไม่ได้ครับ นี่ครับ เตะเข้าไปโอ้โหนี่ครับ โอ้ยเอาระวังครับระวังครับ น้องเฟิร์น โอ้ถือว่า เป็น2ทีมที่ทำผลงานอย่างเต็มที่เลยครับไม่ว่าจะทุ่งโฮ้งหรือว่าหัวหาด FC และย้ำอีกทีนะครับว่าจบ หมดเวลาครึ่งแรกครับกับแปลว่าทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดก็ออกนำหัวหาด FC 2-1นะครับ ในช่วงพักครึ่งนี้เราจะให้ดู ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับของคู่นี้กันไปด้วยนะครับ ตอนนี้นี่เรียกว่าทุ่งโฮ้งครับยังนำอยู่ 4-2 นะครับ นี่แหละครับก็เรียกว่า วันนี้นะครับก็เรียกว่าโอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือการแข่งขัน ฟุตบอล7คน WIANG-KOSAI WARRIOR FPKB Sport Cup ครั้งที่2นะครับก็เรียกว่าวันนี้ครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับทีม U9 นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากคู่ชิงนะครับ เราจะรับถ้วยรางวัลเลยนะครับสำหรับ U9 นะครับ แล้วก็รุ่น 12 ปีนะครับ ผู้ที่แพ้ทั้งสองทีมนะครับ ที่ 3 ร่วมนะครับ เราจะ มอบถ้วยรางวัลให้เลยนะครับ เราจะเหลือแต่คู่ชิงนะครับและขอแจ้ง ผู้ฝึกสอนทุกทีมด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่นะครับก็รายการนี้จะไม่มีการชิงอันดับ3นะครับในรุ่นของ U12 นะครับหมดเวลาครับออกไปอันว่า ทุ่งโฮงก็เอาชนะไป4-2นะครับก็ทำให้เรียกว่าทุ่งโฮงนี่ถึงแม้จะชนะนัดนี้แต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ มี3คะแนนนะครับ แต่ก็ถือว่าโอ้เรียกว่าสู้ก็อย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับ ก็ชนะ เก็บวินเก็บชัยชนะกลับทุ่งโฮงได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับสำหรับทุ่งโฮครับส่วนทางฝั่งของหัวหาด FC นะครับก็ได้เข้ารอบครับเป็นอันดับที่2ของสายครับด้วย4คะแนนนะครับส่วนอันดับที่1นะครับเป็นท่าข้ามแพร่นะครับมี7คะแนนนะครับ